สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแป้งเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องแป้งก็จะมีรถแนะนำดีๆสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถไว้ขนของนะคะ แต่อยากไปไหนมาไหนเที่ยวกับครอบครัวได้สบายใจคือตัวนี้เลยค่ะ กระบะ Ranger Ford ของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ4x2 ของเรานะคะ มาดูกันที่กระจังหน้าค่ะ แล้วราคาเขานะคะ ตอนนี้ลดแล้วเหลือ 899,000 บาทเองค่ะ คุณลูกค้าดูนะคะด้านหน้านะคะ กระจังเอกลักษณ์ของเขานะคะ จะมาโทนเดียวกับสีตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะออกสีเงินเงินนิดนึงนะคะ จะแตกต่างกับเจ้าตัว XLS นะคะ ส่วนตัวนี้เขาจะให้ไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ พละกำลังเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่เครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นเทอร์โบเดียววิ่งได้ 170 แรงม้าเลยนะคะคุณลูกค้า ไปไหนมาไหนได้เลยขับขี่สะดวกสบายเพราะแรงม้าเยอะนะคะ มาดูแม็กกับยางนะคะ แม็กกับยางแม็กยางนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นะคะ ให้ยางขนาด 255/65 R18 นะคะ คุณลูกค้าสามารถลุยได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ต4x2 นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ ฟังก์ชันบนด้านพวงมาลัยของเขานะคะ เจ้าตัว Ranger Sport ของเรานะคะ ก็จะมีโหมดการขับขี่เข้ามาแล้วมี Cruise Control เข้ามาให้ลูกค้าแล้วนะคะ สามารถให้รถขับขี่เองได้ ลูกค้าสามารถตั้งนะคะ เวลาเดินทางไกลนะคะ สามารถตั้งไว้ที่100รถก็จะขับให้100นะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะสามารถผ่อนคลายขาลูกค้าได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง แต่ถ้าลูกค้าแตะเบรกปุ๊บ ระบบพวกนี้จะไม่ทำงานแล้วนะคะ จะกลับมาทำงานเหมือนลูกค้าก็ต้องกด Cruise Control ตรงนี้อีกหนึ่งทีนะคะ เพื่อให้รถกลับมาทำงาน Cruise Control ที่ความเร็วเท่าเดิมนะคะ ในส่วนของตรงนี้มี push start เข้ามาแล้วนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ เกียร์ 6 สปีดเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาพร้อมขนาดหน้าจอกลางของเรานะคะ 10.1 นิ้วนะคะ เป็นเบาะหนังจากโรงงานสวยมากเลยคุณลูกค้า ด้านข้างก็จะหุ้มด้วยหนังเหมือนกันเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะเจ้าน้องราคารถนะคะ อย่างที่แป้งบอกนะคะ ราคา 999,000 บาท แต่ตอนนี้น้องแป้งไม่ขายนะคะ น้องแป้งขายอยู่ที่ 899,000 บาทนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรับดอกเบี้ยผ่อน 0% สูงสุดได้ถึง 60 งวดเลยนะคะ หรือจะพร้อมชุดแต่งจัดเต็มก็มีนะเรานะคะ ตัวนี้จะแตกต่างกับตัวเจ้า XLS นะคะ จะเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ผู้หญิงสามารถเปิดได้มือเดียวก็คือเนี่ยค่ะ แข็งแรงมากเลย โช้คนะคะไม่แข็งหลาย ๆ คนบอกว่าทำไมฟอร์ดแข็งไหมฟอร์ดเข้าโค้งดีไหมฟอร์ดอะไรดีไหมคือน้องแป้งจะบอกว่าตัวนี้จะเป็นโช้คเขาเรียกคัสซีเป็นคัสซีเดียวสามารถขนของได้เลยนะคะ หนักๆไม่มีคัสซีหักแน่นอนนะคะ น้องแป้งแนะนำตัวนี้เจ้า Ranger DBL Sport 4x2 ของเรา ราคาน้องแป้งขายแล้ววันนี้ 899,000 บาทนะคะ โทรมาหาน้องแป้งได้ที่ 094-969-2466 ย้ำอีกทีนะคะ 094-969-2466 แล้วมาหาน้องแป้งที่ฟอร์ดสาขากาลาพุทธนะคะ บ๊ายบายค่ะ